อ่ะนี่ก็พอกันเลยนะคะ คือต้องบอกว่าบางทีมันก็ จริงๆเป็นกรมราชทัณฑ์เป็นผู้คุมต่างๆมันยากเหมือนกันนะพี่อุ๋ยเป็นศาลก็ยากเหมือนกันนะว่าเราควรที่จะให้ใครได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัวออกมาสู้คดี
อืม
ยังจำชื่อผู้ชายคนนี้ได้ไหมข้างหลังพี่อุ๋ยอ่ะจักร เขาบายศรีเนี่ย
อ่า
ถ้าย้อนกลับไปช่วงสงกรานต์ช่วงวันไหลอะค่ะ
ครับ
เนี่ยเขาเพิ่งก่อเหตุยิงปืนช่วงวันไหลทะเลาะกันอะตามภาษาแล้วยิงปืนทำให้มีคนตาย1เจ็บอีก3 ซึ่ง1ใน3ที่บาดเจ็บเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่13 แต่ก่อนหน้านั้นคดียาวเป็นหางว่าวเลยนะหนีคดีอาญาคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานค้ายาเสพติดหลายคดีมาก
อ่า อืม ครับ อุ้ย อ่า
ล่าสุดนี่ยิงคนตายและบาดเจ็บ ได้ประกันตัวออกมาสู้คดี
อืม
เอาปืนไปจี้ญาติเมียเพราะจะง้อขอคืนดีกับเมียแล้วไม่เจอตัวลักพาตัวลูกของญาติเขาอีก
ระหว่างประกันเนี่ยเหรอ
ใช่
ไปก่อคดีใหม่อีกแล้วเหรอ
แล้วมันสมควรได้ประกันตัวไหมคนแบบนี้แล้วมันเอาปืนมาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว เอา
เอาปืนไปจี้หัวเขาอย่างนั้นเลยอ่ะ
นี่ของใหม่กันเนี่ย
ดูคลิปก่อนค่ะ
ผมยอมตายผมบอกไว้เลย ไปกับผมขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถไปกับผม ไม่ต้องไป เนี่ยคอยไปเร็วเร็วเร็ว กูยอมตายแล้ววันนี้กูบอกไว้ก่อน พี่ไปกับผม
คือนี่เป็นคลิปที่อยู่หน้าห้องน้ำเอกชนริมถนนชายหาดจอมเทียนนะคะตอน 5:24 น.วันที่8 ธันวาคม จักรีฉิมคีรีหรือจักร เขาบายศรีขี่รถมาจอดหน้าร้านแล้วก็เดินเข้ามา คือตรงนี้เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวคุณเดือนเนี่ยเป็นญาติของเมียของจักร
อืม
คุณเดือนเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่จักรลงจากรถเสร็จปุ๊บขึ้นลำปืนแล้วตรงไปหาคุณเดือนเลยบอกปลาอยู่ไหนปลาก็คือเมียตัวเองปลาอยู่ไหนไปกับผม คือเดือนก็บอกเฮ้ยใจเย็นจักรใจเย็นแต่ก็ไม่เป็นผลเลยเอาปืนจี้เดือนบอกไปกับผมเดี๋ยวนี้ ผมยอมตายนะไม่ได้บอกเลยผมยอมตายเดือนบอกเอาแล้วลูกอะใครจะดูลูกลูกเพิ่งจะอายุ12เอง สุดท้ายจักรก็ไม่ยอมเอาปืนจี้หัวเขาอะเป็นพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยไปไหมอะ
โอ้ตายตาย
ก็ต้องไปเพราะว่าปืนมันขึ้นลำกล้องแล้วอะ
อ่า
เนี่ยคุณเดือนก็ต้องยอมเดินตามไปแล้วเมื่อกี้นี้ที่อยู่ในร้านที่เห็นเด็กร้องไห้บอกเออทำไมต้องเอาแม่กูไปด้วยนั่นลูกชายเขานะคะลูกชายอายุ12ปีของคุณเดือนนะคะ
อืม
จักรบังคับให้คุณเดือนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วขี่รถออกไป ไปดูวงจรปิดต่อค่ะ จักรขี่รถพาคุณเดือนไปวัดห้วยใหญ่ ห่างจากจุดที่พามา 15 กิโลเมตร คือตรงนี้เป็นสถานที่จัดงานศพของญาติฝั่งคุณเดือน ซึ่งอย่างที่บอกว่าคุณเดือนเป็นญาติกับปลา ซึ่งเป็นเมียจักร
อืม
ก็ตั้งใจจะมาหาปลาเผื่อว่าปลามางานศพที่นี่ ก็ไม่เจอปลา แต่เจอพ่อแม่ของปลาอ่ะก็มีศักดิ์เป็น พ่อตาแม่ยายใช่ไหม
อืม
เจอพ่อแม่ของปลาจักรก็ก้มกราบเท้าพ่อแม่ค่ะ
ครับ
บอกว่าขอร้องล่ะ ขอแบบ กลับมาอยู่กับปลาได้ไหม ขอคืนดีกัน ช่วยแบบให้ลูกสาวกลับมาอยู่กับผมทีก็อ้อนวอนนะคะ พลเมืองดีเขาก็รีบโทรแจ้งตำรวจสภ.ห้วยใหญ่ เรามีภาพตอนจักรเรามีวงจรปิดจักรก้มกราบเท้าปะ มีไหม หรือมีภาพไหมคะ ไม่มีเนาะอ่ะทีนี้พอตำรวจมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยจักรก็วิ่งหนีไป แล้วก็ทิ้งรถเอาไว้ ตอนนี้จับไม่ได้นะคะว่าจักรอยู่ไหนอะ
อืม
มันหนีไปเลยนะตำรวจมาไม่ทันพอเห็นตำรวจปุ๊บมันหนีแล้วจับไม่ได้นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เอาปืนจี้คุณเดือนมาหาปลาที่วัดเนี่ย ก่อนหน้านั้นลูกคุณเดือนที่เขาร้องไห้ที่บอกเอาแม่กูไปทำไมน่ะ น้องเคยโดนลักพาตัวไปรอบหนึ่ง
อืม
คือ 6 ธันวาคมจักรบุกไปหาคุณเดือนที่ร้านเหมือนเดิมเลย ตอนนั้นพอดีคุณเดือนไม่อยู่ จักรก็ไปปลุกลูกชายคุณเดือนวัย 12 ปีอะ ปลุกให้ลุกมาจากที่นอนแล้วก็ยืมโทรศัพท์คนแถวนั้นโทรหาคุณเดือน พอคุณเดือนรับสายจักรก็บอกทำไมต้องหนีด้วยอ่ะผมไม่ทำอะไรหรอก แต่ถ้าพี่ไม่เอาไอ้ปลามา ผมเอาลูกชายพี่ไปแทนนะ แล้วจักรก็เอาลูกชายคุณเดือนขึ้นกระบะขับออกไปเลยค่ะ คุณเดือนก็ต้องโทรแจ้งตำรวจให้ช่วยตามหา จนบ่าย 3วันเดียวกันน่ะจักรถึงปล่อยตัวลูกชายเธอ ปล่อยไว้ไหนรู้ไหม
ที่ไหนฮะ
กลางป่า
อุ้ย
เพราะรถกระบะน้ำมันหมด น้องก็ต้องไปขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านจนตำรวจเข้าไปช่วยอ่ะ จนถึงตอนนี้จักรนี่หายทั้งหัวหายทั้งตัวไปไหนไม่รู้เลยนะคะตำรวจยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสอบปากคำอยู่เลยอ่ะ วันนี้เราให้คุณจ๋าแจ่มศรีลงพื้นที่ไปหาคุณเดือนนะคะ วันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวปิด แต่ก็ได้คุยกับคุณเดือนอยู่ เธอก็บอกว่าโอ้ตอนที่เธอโดนเอาปืนจี้หัว เธอกลัวมากกลัวจนแบบ กลัวจนฉี่ราดเลยอ่ะ เพราะว่าจักรมีทั้งประวัติฆ่าคนตาย แล้วตอนที่ซ้อนท้ายจักรขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะเธอก็ถามนะว่าจักรทำแบบนี้ทำไมทำไมไม่คุยกันดีๆจักรก็บอกว่าก็พี่กดดันให้ผมต้องทำแบบนี้เองอ่ะ คือคุณเดือนเธอก็เล่าว่า ตั้งแต่ปลาแบบทิ้งจักรไปเนี่ย
อืม
จักรก็พยายามโทรมาตามหาปลากับเธอตลอด ซึ่งเธอก็รู้อยู่แล้วอะว่ามันจบไม่สวยแน่นอน เพราะถามว่าทำไมปลาต้องเลิกใช่ไหม จะอยู่ยังไงไหวคะจักรทั้งตบทั้งตีเอาเชือกมัดมือเอาปืนยิงเฉี่ยวหูอะ
อื้อฮือ
เป็นพี่อุ๋ยอยู่ไหมล่ะ
ก็ไม่อยู่ฮะ
ใครจะอยู่ปลาก็ไม่อยู่ปลาก็เลยหนีออกมาไงแล้วเธอก็รู้เรื่องราวนี้ดีเพราะฉะนั้นเวลาจักรจะโทรมาหาเธอเพื่อจะตามหาปลาเธอก็เลยไม่รับโทรศัพท์ จักรก็คงจะโกรธคงจะโมโหเพราะว่าหาปลาก็ไม่เจอติดต่อเธอก็ไม่ได้
อืม
ก็เลยก่อเหตุขึ้น
เขาก็ร้องไห้เขาบอกพวกพี่อะบีบให้ผมต้องทำแบบนี้ก็เลยพี่ไปบีบอะไรเอง ผมโทรมาพี่ก็ไม่คุยกับผมก็บอกถ้ามึงโทรมาแล้วมึงคุยกับกูดีๆกู ก็รับสายมึงแต่มึงคุยเสียงดังอย่างนั้นใครจะกล้ารับแล้วมึงเพิ่งเอาปืนมาจ่อลูกกูไป
มากเลยใช่ไหม
ใช่เขารักเมียเขามาก
เออ แล้วเมียเขาต้องหนีออกจากบ้านเนี่ยเป็นเพราะอะไรเหรอคะ
ก็เห็นว่ามีการทะเลาะวิวาทกันทุกครั้งก็จะซ้อมจะตี
อืม
ล่าสุดก็คือยิงเห็นหลานเล่าให้ฟังว่ายิงเฉี่ยวหัวไปตีจนน่วมเลย
อืม อืมจนทนไม่ไหวก็เลยมาอยู่กับพี่ชั่วคราวประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ มาขออยู่ชั่วคราวแต่หนูก็ไม่ได้ให้อยู่ไงเพราะว่าเรารู้นิสัยจักรอยู่แล้วว่าจักรเป็นยังไง
จริงไหมที่ว่ามาอยู่ได้วันเดียวน่ะนายจักรเนี่ยได้มีการมาตามเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีมข่าวเราก็ไปที่บ้านครอบครัวของจักรในพื้นที่อำเภอสัตหีบนะคะก็ได้เจอกับน้องสาวของจักรน้องบอกว่าก็เพิ่งรู้เรื่องที่พี่ชายไปก่อเหตุมาแล้วก็ติดต่อพี่ชายไม่ได้เหมือนกันส่วนกรณีที่ว่าเลิกกันกับพี่สะใภ้ก็คือคุณปลาเนี่ยน้องสาวบอกก็เห็นเขารักกันดีนะเห็นเขารักกันมากเลยไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องทะเลาะกันแบบผัวผัวเมียเมียหรือเปล่า
เขาก็ร้องไห้เขาบอกพวกพี่บีบให้ผมต้องทำแบบนี้
เธอบอกว่าปกติแล้วพี่ชายไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้
อืม
แต่ถ้าดูจากประวัติการก่ออาชญากรรมเนี่ยมันดูสวนทางนะคะแต่เธอก็ยืนยันว่าพี่ชายเธอเนี่ยปกติไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้แต่ถ้าใครทำเขาก่อนอ่ะเขาก็จะเอาคืนแน่นอน เอาลองฟังเสียงน้องสาวหน่อยแล้วกันค่ะ
ใครจะทำอะไรแบบนี้เขาก็จะไม่ยุ่ง
อืม
เขาจะไม่วุ่นวายกับใครเขาก็อยู่ของเขา
อืม ค่ะ
แล้วก็ หนูไม่รู้นะคะว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ว่านิสัยพี่ชายหนูจะเป็นแบบสำหรับเขาก็
อืม
เขา ไม่เคยเป็นแบบนี้
อืม
แค่นี้ค่ะ
อืมอืมตั้งแต่เกิดเรื่องไปเมื่อวานเนี่ยติดต่อเขาได้ไหมพี่
หนู เพราะว่าหนูไม่รู้อะไรของเขาเลย
อ๋อเหรอ
ไม่เคยรู้ไม่เคยอะไร
แต่น้องสาวก็บอกนะว่าอยากให้พี่ชายรีบมอบตัวกับตำรวจซึ่งตำรวจเนี่ยออกหมายจับแล้วนะคะข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นโดยทำให้กลัวหรือใช้กำลังประทุษร้าย
ใครจะทำอะไรแบบนี้เขาก็จะไม่ยุ่ง เขาจะไม่วุ่นวายกับใครเขาก็ แล้วก็
น้องสาวบอกว่าปกติพี่ชายไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ใช่ไหมคะ
หนูไม่รู้นะคะว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ว่านิสัยพี่ชาย
ดูประวัติของจักรหน่อยก็แล้วกัน
อืม
ปี 50 เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีร่วมกันบุกรุกเคหสถานแล้วก็พกพาปืนและพยายามฆ่าค่ะ
สำหรับเขาก็ เขา
อุ้ย
ปี57หนีโทษอาญาจำคุก17ปี4เดือนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองอำเภอสัตหีบพกพาอาวุธปืนค้ายาเสพติดแล้วก็หนีคดีอาญาอีกหลายคดีถูกจับกุมคดีเสพยาบ้า ปี67เป็นผู้ต้องหาคดียิงกันงานวันไหลในชุมชนซอยบ่อนไก่มีผู้เสียชีวิต1เจ็บอีก3 1ใน3เป็นเด็กหญิงอายุแค่13ปี แล้วก็มาถูกจับ ในคดียิงคนตายเนี่ยปี67เนี่ยและนี่ก็ได้ประกันตัวออกมาสู้คดีและนี่คือสิ่งที่จักรทำนะคะก็คือไปก่อเหตุซ้ำอีก ประวัติ มันค้านกับสิ่งที่ครอบครัวบอกอะค่ะ
อืม ตอนนี้ยังไม่ได้ตัว
ยังไม่ได้ตัวคุณผู้ชมดูหน้าไว้ก่อนก็แล้วกัน
โอ้โห
เจอที่ไหนเลี่ยงไว้เลยนะคะแล้วแจ้งตำรวจค่ะ
คือได้ประกันตัวจากคดีหนึ่งแต่ว่าไปก่อคดีอื่นนะ คดีใหม่
แต่คดีเก่าก็โชคโชนเหลือเกินหนีคดีก็หลายคดีก็ บางทีก็คงจะต้องหลายคนก็มีคำถามอะค่ะว่าเอ๊ะแล้ว คือแบบนี้เนี่ย มันสมควรได้ประกันตัวจริงๆใช่ไหม มันควรได้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเราเดินเดินอยู่ <laughs> เราไม่รู้จะไปเจอเขาที่ไหนยังไงอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่า เขาพกอาวุธมาไหมเขาอยู่ในสภาพอารมณ์ที่ปกติไหมเขาจะก่อเหตุอะไรหรือเปล่าอีก